สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับ ตอนนี้ผมก็หายป่วยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นการเล่นตัวละครที่ได้รับการ buff มานะครับ ต่อจากโอเด้งก็จะเป็นในส่วนของเวอร์โก้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นบูเล่แล้วก็ tier list นะครับ ก็สำหรับตัวละครที่เราจะเล่นในวันนี้ก็เป็นเวอร์โก้นะครับ เป็นตัวละคร step นะ สามารถแบบแลกเศษได้เลยนะครับผมสายฟรีแต่ว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ มันก็พอแบบ เอาจริงๆ คือถามว่าสู้คิซารุได้ไหมมันสู้ได้นะครับ สู้ได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อมันอาจจะ แอนิเมชันด้วยความที่แอนิเมชันของมันเป็นตัว step นะครับ มันอาจจะเล่นยากนะครับ แต่ trait มันค่อนข้างดีนะครับ มาเดี๋ยวเราพามาดู trait นะครับว่า trait ไหนมันโอเคบ้างนะครับ ก็ trait แรกเลยนะครับที่ทำให้ตัวนี้สามารถสู้คิซารุได้ก็คือ เมื่อโดนโจมตีจาก สายโลเกียนะครับ เราจะลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยังมีเมื่อเราโจมตีตัวคอนโลเกียเนี่ย เราจะไปเพิ่ม dot ของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รีเลือดครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ เนี่ย ในส่วนนี้นะครับมันทำให้เจ้าเวอร์โก้นะครับสามารถรับมือกับคิซารุได้ ซึ่งมันรับมือได้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าโดนคิซารุแบบเล่นเชิงหน่อยเนี่ยตีไกลๆเอานะ มันจะค่อนข้างสู้ยากเพราะเวอร์โก้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีการชะงักแบบตลอดเวลาเหมือนตัวพวกนั้นนะครับเนี่ยมันจะมีการชะงักก็ต่อเมื่อตัวเองล้มนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยไอตอนล้มเนี่ยมันไม่ได้ล้มแล้วลุกนะครับ มันล้มแล้วตายเลย <laughs> ก็มีนะครับผม ก็มันเป็นตัวละครที่ trait trait มันดีนะแต่เสียดายนะครับ มันเจาะจงแล้วก็อยู่ในตัว step นะ คือมันมี trait นี้ด้วยครับไอเก็บพารามิเตอร์เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แถมมีกันสถานะอีก ผมมองว่า trait มันค่อนข้างดีแต่ว่าเสียดายนิดนึงนะครับ คือไม่ได้ปรับแอนิเมชันถ้าปรับแอนิเมชันอาจจะเล่นได้ก็ได้นะครับ ก็เหรียญที่ผมจะเล่นในนี้ก็จะเป็นเซตไคโดนะครับเพราะเวอร์โก้เนี่ยเอาจริงๆคือมันเก่งตรง skill หนึ่งนะ skill หนึ่งมันมันแรงมากครับ skill สองเนี่ยผมว่า ใช้ตอน ศัตรูไม่รู้ละกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้กันอะไรเลยนะ ตอนชาร์จมันโดน knockback โดนล้มได้นะครับ โอเค ก็สำหรับเวอร์โก้ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เน้นที่ skill หนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามระวังพวก damage burst นิดนึงนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของ gameplay ของ เวอร์โก้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับ หากใครกำลังนึกถึง ไอ ดี ดองเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของ เวอร์โก้ ได้เลยแล้วกันนะครับ ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า สอง ตัวที่ผมจะทำหลังจากนี้เนี่ยอย่าคาดหวังนะครับว่าผมจะเล่นออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่ามันปรับมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากนะครับ แล้วก็ สอง ตัวละครนี้เนี่ยปรับมาผมว่าเอ่อมันก็ยังเล่นใน meta ยากนะครับ เพราะฉะนั้น ดูเอาคิดซะว่าเป็นคอนเทนต์ฉีก meta ละกันนะครับ ถือว่าแบบได้ฉีก meta ไปสอง อี พี ติดๆเลยนะครับ ก็ขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้าเล่นออกมาได้ไม่ดีพอนะครับสำหรับเวอร์โก้แล้วก็บูเล่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่อยากมี ไอ ดี ดองเพชรก็ต้อง Nonshop เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม Nonshop ได้เลยนะครับ ด่านนี้เราเจอคิสรุสองตัวมา ผมบอกเลยว่าตัวนี้สามารถรับ damage จากคิสรุได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ยังเก็บคิสรุยาก เพราะว่ามันมันตีสวนไม่ค่อยได้นะครับ มันมันมันช้านะ คิสรุมันตีไวมากครับ skill สองเรา warp ได้นะ ผมจะลอง warp เลยกัน เอาโห มันต้องชาร์จเต็มนะ ถ้าปล่อยเลยมันจะไม่ warp ยิงก่อน ปิ้ว อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ยิงก็ยิงไม่โดนนะครับ คือผมจะเก็บ stack หน่อยนะครับ เอาปูปูมาดิ มาดิ นี่ โอ้ยแต่มันตีแรงนะเรียกทำทำไปเล่นไป ขนาดผมไม่มี stack เนี่ยตีดอกละห้าหกพัน บ้าบอ อุ๊ย นี่นี่นี่เราโดน skill คิซารุไม่ตายนะครับ โอเค ปูมา ก็ระวังนิดนึงครับ นี่เราจะชาร์จใส่ปู นี่ไง โอ้โห ไม่โดนนะครับ ปิ้ว ติด stun โอ้ย มันแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไปขนาดไม่มีพารามิเตอร์นะครับ เออ มันแรงมากเฮ้ย คิซารุมา ชึบ ชึบ โอ้โห เลือดแค่นี้โดน skill หนึ่งไม่ตายนะครับ ถึกนะเนี่ย เอาเรื่องเลยนะครับ เรื่องรับมือกับสายโลเกียเนี่ย เฮ้ย โดน skill สองคิซารุไม่ตาย เอามันตีตอนเราล้ม ขอบคุณมากเพื่อน ปั๊มเลือดให้เราเฉย เฮ้ยชึบ นี่ นี่ หวดเลย หวดไม่โดนด้วยนะครับเมื่อกี้ ปิ้ว ไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ถึง ไม่โดนนะครับ โอ้คิงมันดึงธงฟินเลย เดี๋ยวเราต้องเก็บคิซารุก่อน ชึบ เฮ้ย นี่ ตีอีกทีนึง โอ้ย โดนตอนบูตติดก็ไม่ตาย เออ trait นี้ผมว่ามันดีจริงๆนะ ไอที่ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด้งเลือดครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันไปอยู่กับตัว step นี่แหละ โอ้โห เสียดายนะครับ ถ้า trait นี้ไปอยู่กับโซโลหรือโอเด้งนะ ผมบอกเลย มันจะเก่งมากนะครับ มันมาอยู่กับตัวนี้เฉย เฮ้ย ถุย ไม่โดน เฮ้ย ไม่ใช่ไม่โดน ไม่ตายนะครับ ตี แล้วก็หวด นี่ไง ไม่ตายนะครับ ชึบ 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 ไอ้ stack เราเก็บง่ายอยู่ครับ ตีในธงเอา เฮ้ย จินเบมา ลูกออส ลูกออส สวย โอ้โห อาคาเขาบ้าพลังจัดเลยนะครับ เนี่ย คือตัวมันถึกนะครับ เวลาเจอสายโลเกียนะ แต่ว่าถ้าเจอลูฟี่หรือเจอปู่ผมว่าน่าจะสภาพเดิมนะครับ ผมว่าตัวนี้มันก็เล่นยากนะ เล่นยากเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีสายมาตัวอื่นเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ ถุย โดนไป หมื่นหกพัน นี่ นี่ โอ้โห เนี่ย ไม่กันชะงักนะครับ กันโรเจอร์ไม่ได้ หวด อุ้ย อาคาแรงยังอะ หกหมื่นเลย โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เราตีสองหมื่นเลยอะ แรงจัดนะครับ เฮ้ย แต่มัน มันแรงจริงนะ ผมว่า damage มันแรงกว่า <laughs> แรงเทียบเท่า Legend เลยนะ เออ นี่ผมเสียดาย trait ว่ะมันน่าไปอยู่ในตัวโซโลหรือตัวโอเด้งมากกว่านะครับ trait ไอ้เด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลด damage เนี่ย ถ้ามันไปอยู่ในตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะโกงมากคิซารุ โอ้โหมันล้มไปก่อนนะครับโอเคด่านแรกสำหรับเวอร์โก้ก็มีประมาณนี้นะครับเป็นไงโดนตอนบูติดก็ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ถึกจริงถึกจริง trait นี้ดีมากนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay ต่อไปของเวอร์โก้ได้เลยแล้วกันนะครับ ด่านที่สองเราก็อยู่ในด่านวาโนะตอนกลางคืนนะครับด่านนี้เราเจอคิซารุเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจอคูซันด้วยนะ ก็สองตัวนี้อาจจะตีเราไม่เข้าหน่อยนะครับแต่ว่าตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ผมพูดแล้วผมเสียดายจริงๆว่า trait นี้ถ้ามันไปอยู่ในโอเด้งหรือโซโลนะ มันน่าจะแบบ เปลี่ยนคนละเรื่องเลยนะครับเอาไปอยู่ในโซโลเนี่ยโซโลก็น่าจะรับมือกับคิซารุได้ง่ายขึ้นถ้าไปอยู่ในโอเด้งเนี่ยโอเด้งก็คือดึงธงแบบสบายบือเลยนะครับ เออเสียดายเสียดาย ไปเดี๋ยวเรา ไปธงกลางดีกว่าครับ ไปทางนี้น่าจะโดนลูฟี่นะเรามาทางนี้เนี่ย อืม เขามีอิชิจิ โอ้มันเล็งเราเลยวะอย่าดิพี่ชายมีแล้วก็ ถุยโอ้โห one shot one shot โดนวิชาขากเสลดนะครับ เฮ้ย ไปนู่นแล้วเฮ้ยคุซัน คุซันเราสู้ได้นะผมว่าเราสู้ได้มันเล็งแล้วป่ะโอเคมันเล็งทางนู้นนะครับ นี่ หวดเลยหวดเลยต้องธงศัตรูนะครับเราถึงจะได้พารามิเตอร์ stack นี่ไง ตีธงเราเนี่ยเราไม่ได้เออแล้วก็ตีลูฟี่เนี่ยเราก็ไม่ได้พารามิเตอร์นะครับเพราะว่าเราเป็นกองทัพเรือนะมันโดน <laughs> มันโดนลบพารามิเตอร์นะครับ เนี่ยลูฟี่มันมันเอาใหญ่นะครับผมบอกเลยว่าถ้าตัวต่อไปมาแล้วบูลลี่ลูฟี่เนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนแซทเทิลเนี่ยผมว่าไม่ได้บูลลี่มากนะครับผมเลยไม่อยากได้เท่าไหร่ ไอ้คุซัน หวดเลยหวดเลยเนี่ยเราโดน skill คิตารุไหวโดนคุซันก็ไหวนะครับ skill หนึ่งเป็นไง ตัว step มันถือว่ามันมัน มันเกินหน้าเกินตาตัว step ไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามันมีการชะงักผมว่าก็เล่นได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปมันต้องล้มก่อนนะดิซึ่งบางทีล้มมันไม่ได้แค่ล้มไงเสียดายนะครับถ้ามันมีการชะงักแบบ เอ่อเหมือน เลือดมากกว่าเท่านู้นเท่านี้แล้วการชะงักเนี่ยผมว่ามันจะดีมากโอเคสวยเพื่อน เนี่ยดูดิเรารับ damage ได้ สองสาม loop แล้วนะ skill คิซารุ นี่ไงนี่ไงเนี่ยโดนอีก loop ไม่ตายไม่ตายนะครับถึกมาก มันถึกจัดเลยนะครับกับโลเกียเนี่ย โอเค ระวังครับนี่ช่วยเพื่อนนี่นี่โอ้แล้วเราตีดอกละหกเจ็ดพันนะครับตีคิซารุตีโคตรแรง โดน skill สองก็ไม่ตายเฮ้ยมันถึกเกินหน้าเกินตาบางตัวเกินไปแล้วถึกกว่าไอ้หลงอีกนะครับตอนนี้ เอา เอามันต่อยติดกำแพงไหมเนี่ยมันโดนผมได้ไงเนี่ยโอ้โห จบเลยนะครับเมื่อกี้ว่าจะถุยใส่มันหน่อยนะครับจบละ โอเคเดี๋ยวเราเอาเวอร์โก้มาใหม่นะเมื่อกี้โดนชอปเปอร์เตะก้านคอนะครับ นี่ถ้ามันถ้ามันรีแอนิเมชันแล้วก็เพิ่มการซูนเซให้มันใช้ง่ายกว่านี้นะผมบอกเลยสุดจัดนะครับตัวนี้ ปั้นเล่นยังได้ถุยโดนไปโดนไป เฮ้ยชอปเปอร์ ระวังนะบูโน่ ชาร์จเน้นเน้นเลยไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วนี่นี่ไงนี่ไง ฮันแน่คุซันไหวอะไหวเหรอโอเคชอปเปอร์ตาย นี่คุซันเรายืนรับคุซันได้เลยนะครับสบาย ถุยไม่โดนอีกแล้ว อืม นี่นี่ยืนยืนรับ skill เลยครับเมื่อกี้เราโดนอะไรวะทำไมมันเจ็บจังอ๋อโดนลูฟี่ ใจเย็นน้องชายใจเย็น ยืนยื้อได้อยู่ครับอุ้ยโอ้โหเลือดต่ำ เฮ้ยธงนั้นเสียปะน่ะโอเคไม่เสียนะครับเกือบไปนะครับผม โอเคด่านที่สองสำหรับเวอร์โก้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ เห็นไหมมันมันรับ damage จากโลเกียดีมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับเวอร์โก้ ด่านสุดท้ายนะครับผมเราอยู่กันในด่านอาลองนะครับอาลอง ก็ เจอคิซารุเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คุซันนะครับส่วนตัวอื่นที่น่าเป็นห่วงก็คือลูฟี่นะครับมันสามารถ burst เราได้นะ โอ้ ถ้า trade แบบนี้ไปอยู่ใน Legend หรือ อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปเนี่ยผมว่าคิซารุสู้ยากแน่นอนนะครับถ้านึกไม่ออกก็เหมือนตอนคิซารุ skill ใส่เรียวคุกิวครับแบบนั้นเลยนะครับมันจะ skill ไม่เข้านะครับ อืม ก็ถือว่าดีปรับมาโอเคนะผมว่าปรับตัว step มาแบบรับมือได้บ้างแต่ว่าถ้าไปเล่นจริงๆก็เหนื่อยแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคที่มันปรับให้แบบเออดูดีนะครับผมใน meta นี้นะ เฮ้ยหลงโอ้โหหลงเลือดแค่นั้นโดน ถุยโดนไป <laughs> เออพุ่งมาไม่มีการตายแบบนี้โดนหมดผมบอกเลย ลูฟี่ สวยเพื่อน ไอ้โรเจอร์มันจะปาดหนองเราแน่เลย โอเคปาดไปละ โอ้ย ธงกลางไม่มีใครดึงนะเดี๋ยวผมวิ่งไปดึงให้ได้แล้วกันโอเคเขาไม่เล็งเราเลยนะ มีใครเล็งเราบ้างปะเนี่ยคุซัน คุซันก็ไม่เล็งอะไรวะเนี่ย <laughs> ปล่อยเราดึงธงเฉยนะครับนี่ดูถูกกันเนี่ยโอ้โหดูถูกตัวสเต็ปเกินพี่ชายนี่เดี๋ยวเราถุยใส่ถุยโดนเอาโรเจอร์ล่วงนะครับโคตรแรง อะไรไคโด warp ได้นะครับถ้าชาร์จเต็ม นี่เอา warp ไม่ถึงปะโถเอ้ย คิซารุมาดิมาดิโดนมาโดนมาโดนมา นี่ดูดูดูเลือดแทบไม่ลดนะครับเฮ้ยเฮ้ยล้มอยู่ล้มอยู่ใจเย็นดี เฮ้ยลูฟี่อึ๊ชึบโอเค โอ้โหโดน dodge มันอีก โอ้ติดโอเคมามาดิมาดิ ถุยโอ้โหโดน skill หนึ่งมันนะครับ ยังไม่ตายนะครับโดนแบบเต็มๆด้วยเมื่อกี้ อุ้ยผมโดนขัด skill เมื่อกี้ โอเคเก็บเลือดก่อนมาไอคิซารุ โอ้ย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 โอ้โหโดนไคโดพ่นใส่นะครับเมื่อกี้ ซวยเลย เดี๋ยวกลับไปใหม่นี่เราเล่นเป็นแถวสองครับด่านนี้เราเก็บแบบ ที่เผลอมาได้สองตัวแล้ว ไอตัวนี้เดี๋ยวเราเผลอด้วย ถุยโอ้โหมันล้มพอดีนะครับ คิซารุคิซารุ นี่ไงเนี่ยมันก็ warp ได้นี่หว่าทำไมเมื่อกี้ warp ไม่ถึงวะ งงนะครับ สวยเพื่อน โหทีมเรามันก็ดุเกินนะครับสี่ธงเลยตอนนี้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้ไม่มีใครสนใจเราอีกแล้ว ถุยเลยเอาโดนอีกแล้วนะครับปู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัว มีตัวลูกอีแอบนะครับผมมันจะปาดน้องเราเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่า warp ถึงนะรอบนี้โอเค เมื่อกี้ถ้า warp ถึงเนี่ยเราซวยมากเลยนะเฮ้ยโรเจอร์มันมันจะหลบเราไหมหลบดิหลบ หลบโหมันดูถูกเกินถุยโดนไปสี่หมื่น สี่หมื่นหรือสองหมื่นไม่แน่ใจนะครับแต่ one shot อะเมื่อกี้ <laughs> โคตรแรงนะครับ มันแรงจริงไอตัวเนี้ยมันแรงแบบเหมือนแรงไม่มีเหตุผลนะครับผม มันแรงแบบไม่มีพารามิเตอร์มันก็แรง เสียดายจริงๆนะปรับมาแบบขาด trade ไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็แอนิเมชันนะถ้าปรับแอนิเมชันให้ใช้ง่ายขึ้นนะผมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นได้นะครับโอเคด่านสุดท้ายสำหรับเวอร์โก้ก็มีประมาณนี้นะครับก็พอสมควรนะปรับมาก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นใน meta จริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเล่นยากนะครับคือมันมันไม่ได้เจอแค่คิซารุแล้วก็คุซันไงคือมันเจอตัวอื่นด้วยนะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยไม่ได้มี trade ที่รับมือกับสายหมัดกันเองได้มากขนาดนั้นนะครับคือถ้าเจอตัวตีไม่สนโซนเซอย่างปูอะไรเงี้ยยากนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ